สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ภูวรินทร์นะครับ วันนี้เราวันนี้เราจะพาเดินแหล่งท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งพาจะพาไปดูแมวแมวนะครับ โอ้โหอ้วนปุกแล้วครับนี่คือวลิน
แมวหรือหมา
แมว ตามมาครับตามมาเดี๋ยวเราจะพาไปชม
เดินมัน ไม่ไหวแล้วอะ
ดูนะครับดูหลอดไฟ
อ๋ออื
ทำไมอ่ะจะสัมภาษณ์ไปด้วยไงหลอดไฟที่นี่จะไม่เหมือนที่บ้านเรานะครับ
ม
มันมันแตกต่างกันยังไงครับ
มันดูดิตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีจุดเห็นไหม
ว้าวมันน่าทึ่งไปเลยครับจอร์จ
ถ้าถ้าที่บ้านเราทรงทรงกลมดู กลมมันจะมีดเนี่ยต้องสังเกตนะ สังเกตว่ามันจะกลมไม่เหมือนกันถ้าทางทางทางนครปฐมไฟมันจะเนี่ยถ้ามองไม่สังเกตจะไม่เห็นเลย
อืม
เพราะผมผมรู้ผมเรียนมา ผมศึกษามาผมศึกษาครับมาเรามาดูบ้านกันโมดูล่าสี่
นี่ ห้อง
ที่พักของพวกเราวันนี้มา เชิญเลย นี่นะ เหล็กเหล็กเหล็กตัวนี้เหล็กเป็นเหล็กน้ำพีได้มาจากเทือกเขาซูดานจากประเทศจีน มันไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะ มันก็กันจากน้ำหยดที่สองของก้อนเมฆที่มันหล่นลงมา
เออ
ที่นี้และที่นี้เป็นห้องของเรา
จริงแล้วก็
เป็นห้องที่สวยงาม
เชิญครับเชิญครับมาดู
เป็นห้องที่น่ารัก
อุ้ยรอบครับรอบ
ของเต้ยพ่อและแม่
เออเราพูดอย่างนั้นมอง
และตรงนี้เป็น เป็นที่ที่เราต้องมานั่งกันตอนเช้าๆจิบกาแฟบางๆ
โอ้โหยอดยอดมากเลย
เป็นที่นั่งที่สะดวกสบายจริงๆนะครับ อันนี้เรามาดูนะฮะรอบรอบๆนะฮะมันสวยงามเหลือเกินนะครับชอบที่นี่มาก
ดูนี่ครับนี่นี่ครับ
ว้าว
นี่ครับทางบ้านเราจะไม่มีมีเสียงกุ้งกิ้งกิ้งแต่ทางนี้เขาจะไม่มีเสียง
โอ้ยนั่นไงนั่นมันหมาภูเขา
อย่าง
จากเทือกเขาล้านทำสัญลักษณ์ของตัวเองแล้ว
นั่นไง
เฮ้ย หน้าหมา
กัน รถไม่เจอหมดแล้ว
เฮ้ย
ต้นไม้รอบๆ
มีลูกไอ้นี่ด้วย
โอ้โหมันไปประหลาดมากเลย
มังคุดเอ้ยเอ้ยละมุด
ละมุด
ไม่ใช่มังคุดนะฮะอันนี้เป็นลูกละมุดจากเทือกเขา
คุณอา
จากเทือกเขาซูดานนะฮะสวยงามมากครับผมที่นี่เราจะใช้ชีวิตรอดในที่แห่งนี้ได้หรือไม่
ที่นี่มันหนาวมากเลยครับ โอ้ยออกมาเป็นควันครับ หนาวมากเลยหนาว
แม่ปวดท้องแล้วอะ
มานะมานะมานะ หนาว หนาวสุดๆอะ หนาวมาก เฮ้ยหนาว เกินไปมันน้ำมัน
โลและโลและโลและ